ก็หลังจากท่านอาจารย์แนะนำมานะครับ เกข้างล่างก็ขึ้นแล้ว เกข้างบนก็เทียบเท่าปกติ น้ำทิ้งเหลืออยู่ประมาณ อยู่ประมาณสิบ สิบสี่ได้ครับ แต่น้ำดีได้ประมาณ สิบแปด หลังจากการเปลี่ยนกรองที่ทำการสอนด้วยท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์ได้สอนดีมาก แล้วมีอะไรที่แบบท่านอาจารย์สอนที่ว่ามีหลักการเปลี่ยนกรอง หลักการเปิดปิดวาล์ว หลักการอะไรเนี่ยที่ท่านสอนทุกอย่าง หลักการที่แบบเปิดปิดวาล์วเปลี่ยนกรองเปลี่ยนอะไรท่านสอนทุกอย่างครับ ท่านคนนี้เป็นอาจารย์สอนที่ดีมากเก่งมาก ขนาดผมไม่ใช่เป็นช่างที่เกี่ยวกับระบบทำน้ำเย็น ทำน้ำขาย พอมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องระบบน้ำแอร์เล็กน้อยเลยศึกษากับท่าน ท่านสอนได้ดีมากครับ ขอบคุณท่านมากๆครับ หลักน้ำที่ได้ก็ได้ตามจุดประสงค์ทางร้านที่ให้ผมมาทำให้ผมมาซ่อมก็ภูมิใจ แล้วก็ขอบคุณท่านอาจารย์มากๆครับ ครับผม